ค่ะ เรามาดูนะคะที่อาหารหลัก5หมู่นะลูก อาหารหลัก5หมู่นะคะ มาดูหมู่แรก หมู่แรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวกเนื้อสัตว์นะลูก เนื้อสัตว์ เราเรียกหมู่ที่1ว่าหมู่ โปรตีน โปรตีนนะลูก จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ มีไข่ แล้วก็นมนะคะ แล้วก็พวกธัญพืชต่างๆ เมล็ดธัญพืชนะลูก อันนี้นะคะอยู่ในหมู่ที่1 ต่อไปหมู่ที่2 หมู่ที่2นะคะ เราเรียกหมู่นี้ว่าคาร์โบไฮเดรต หมู่คาร์โบไฮเดรตหรือว่าหมู่ที่2เนี่ยจะเป็นพวกข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ แล้วก็เผือกมัน จะอยู่ในหมู่ที่2นะคะ ต่อไปหมู่ที่3ได้แก่ เกลือแร่นะคะ แล้วก็รวมถึงพวกวิตามินด้วย เกลือแร่วิตามินจะเป็นเกี่ยวกับพวกผักนะลูก และอาจจะมีพวกกุ้งพวกปูที่มีสารไอโอดีนนะคะ หรือว่าเกลือแร่อยู่ในนั้นนั่นเอง ต่อไปหมู่ที่4วิตามิน วิตามินจะเป็นพวกผลไม้ หมู่3กับหมู่4เนี่ยเราเรียกชื่อใกล้เคียงกันก็คือเป็นหมู่วิตามินแล้วก็เกลือแร่นะคะ แต่จะแตกต่างกันอยู่ที่ว่าหมู่3จะเป็นพวกผัก ส่วนหมู่ที่4เนี่ยจะเป็นหมู่ผลไม้นะลูก ต่อไปหมู่ที่4แล้วหมู่สุดท้ายหมู่ที่5ไขมัน ไขมันก็พวกเนยน้ำมันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองหรือว่าน้ำมันสัตว์นะลูก เราเรียนอาหาร หลัก5หมู่ไปแล้ว ทีนี้นะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยลูก ว่า จะตอบอะไร ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่6อาหารหมู่ที่1คือโปรตีน ได้แก่ข้าวแป้งน้ำตาลถูกไหมลูก ข้อนี้ผิดนะคะ หมู่ที่1โปรตีนถูกแล้ว แต่โปรตีนจะเป็นพวกอะไรลูก เนื้ออะไร เนื้อสัตว์นะคะ ไม่ใช่พวกข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ ต่อไปหมู่ที่5คือไขมันได้แก่เนื้อไก่เนื้อหมู แล้วก็ปลา ไขมัน หมู่ที่5ไขมันถูกแล้ว แต่ผิดตรงที่มันไม่ใช่เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อปลานะลูก มันจะเป็นพวกน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์ต่างๆ ดังนั้นข้อนี้ผิด ต่อไปข้อที่8นะคะ น้ำเป็นส่วนประกอบหลักของเลือด ถูกไหมคะ ถูกนะลูก ข้อ9 ผลไม้มีกากใยช่วยในการขับถ่าย ถูกไหมลูก ถูกนะคะ ต่อไปข้อที่10 อาหารหมู่ที่3คือ ผักใบเขียวมีวิตามินและเกลือแร่ หมู่ที่3 เกี่ยวกับผักถูกไหมลูก ถูกนะคะ เสร็จแล้วหน้านี้ง่ายมาก เรามาดูหน้าต่อไปกันเลยนะลูก หน้านี้เขาบอกว่าให้นักเรียนบอกอาหารหลัก5หมู่ และประโยชน์ให้ตรงกับภาพนะคะ ภาพแรกอันนี้ เป็นอาหารพวกอะไรลูก จากดูเนี่ยเป็นพวกแป้งใช่ไหม มีแป้งเผือกมัน แป้งอยู่ในหมู่ที่2ประโยชน์ก็คือให้พลังงาน ให้พลังงาน แก่ร่างกาย ต่อไปข้อ2 จากรูป มีไข่ มีปลา มีไก่ มีเนื้อต่างๆ อันนี้เราเรียกว่า โปรตีนใช่ไหมลูก พวกเนื้อสัตว์โปรตีนอยู่ในหมู่ที่ 1 ประโยชน์ก็คือ ช่วยทำให้ กล้ามเนื้อ เจริญเติบโต ช่วยทำให้กล้ามเนื้อเจริญเติบโตและ ซ่อมแซม ส่วน ที่ สึกหรอนะคะ
อะไรนะตังเราก็ต้องทำดิครู ใช่ปะ
ช่วยทำให้กล้ามเนื้อเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ
เรื่องตีมันเรื่องอะไร
ต่อไป อันนี้รูปอะไรลูก
กลับไปบ้านก็เอ็ดไม่รู้จะเอ็ดยังไงแล้วปวดหัว
ผักใช่ไหมคะ ผักอยู่ในหมู่ที่เท่าไหร่คะ
เอ้ยวันนั้นไอ้จอมมันเอาศิลปะไป
หมู่ที่
ผมจะให้มัน
3
เก้าให้มันแปดชุด
ประโยชน์ของผักก็คือทำให้
นี่คือทำผิด ป.5เอาไปแล้วมั้งครู น่าจะเอาไปแล้วเนี่ยจอมมันน่าเอาไปแล้ว
ร่างกาย
มีเป็นเงินเดือนแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นครับค่าคอมมิชชั่น
มี ความ
เดือนเขาให้อยู่ที่9,900
ต้านทาน
แต่ว่าค่าคอมมิชชั่นขึ้นอยู่กับว่าเราส่งได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าผมลดใหญ่ไม่ต้อง
โรค
แต่ว่าจะเติมน้ำมัน
หมู่ที่3นะลูกผัก
เมา
ทำให้ร่างกายมีความต้านทานโรคต่อไป อันนี้เด็กๆจะเห็นเป็น
เข้าไปแล้วไม่ใช่หรอ
น้ำมันใช่ไหมคะน้ำมัน
อ่ะ
อยู่ในหมู่ที่
ก็เราต้องบอกเองจ้ะ
5 ก็คืออาหารประเภทไขมัน ประโยชน์นะคะช่วย ทำให้
วันนี้ไม่ไปทำที่บ้านอาจารย์
ร่างกายอบอุ่นนั่นเอง ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วข้อที่5ผลไม้ ผลไม้อยู่ในหมู่ที่4ช่วยอะไรคะผลไม้เนี่ย ช่วย ในการ ขับถ่าย
เดี๋ยวผมบอกแม่ไว้ก็ได้ทั้งนั้นนะให้เข้ากลุ่มศิลปะ
ความจริงนะลูก หมู่ที่3กับหมู่ที่4จะคล้ายๆกันก็คือทำให้ร่างกายมีความต้านทานโรคแล้วก็ช่วยในการขับถ่ายนะคะ
เพราะว่าที่นี้เรียนเข้า
เสร็จแล้วหน้านี้
แล้วอยู่สอนได้ช่วงเช้าหน่อย ไม่ได้ดีหรอก
ต่อไป
ไม่มีแฟนไม่ไปแล้ว
ให้นักเรียนนำชื่ออาหารนะคะไปเติมลงในหมวดหมู่ให้ถูกต้อง
ครบอยู่
หมู่ที่1เด็กๆดูนะลูก หมู่ที่ 1โปรตีน
ครับ
โปรตีนจะเกี่ยวกับ เนื้อสัตว์ หมู่ที่1โปรตีนนะลูกเกี่ยวกับเนื้อสัตว์เด็กๆดูข้อความข้างบนนะคะว่ามีอันไหนที่เป็นเนื้อสัตว์บ้าง นี่ข้อแรกเราก็เจอแล้วมีเนื้อหมูเด็กๆก็เติมลงไปนะลูก เนื้อ หมู มีอะไรอีก ปลา มีปลา มีอะไรเป็นเนื้อสัตว์อีกไหมลูก มีอีกหนึ่งอย่างในหน่วยโปรตีนก็คือ นม จำไว้เลยนะคะนมอยู่ในหมู่ที่1โปรตีน ต่อไป หมู่ที่2คาร์โบไฮเดรต พวกแป้ง แป้งเผือกมันน้ำตาลอยู่ในหมู่ที่2คาร์โบไฮเดรต อะไรทำมาจากแป้งบ้างลูก มีขนมปัง มีอะไรอีกข้างบน ข้าว อีกหนึ่งอัน ครูบอกไปแล้วว่าหมู่ที่2คาร์โบไฮเดรต ข้าวแป้งเผือกมัน เผือก เสร็จแล้วหมู่ที่2ต่อไป หมู่ที่3วิตามินและเกลือแร่ วิตามินและเกลือแร่จากผักนะคะ นี่ผัก หมู่ที่3อะไรเป็นผักบ้าง คะน้า มีคะน้า มีอะไรอีกลูก นี่ทางเดียวกันเลย ผักบุ้งแล้วก็ตำลึง ผักบุ้งนะคะ และตำลึง เสร็จแล้วหมู่ที่3คะน้า ผักบุ้งแล้วก็ตำลึง ต่อไปหมู่ที่4วิตามิน และเกลือแร่จากผลไม้ มาดูกันอะไรเป็นผลไม้บ้างลูก เรียงกันเลยลูก ส้มองุ่นมะละกอใช่ไหมคะ เด็กก็เขียนไป ส้ม องุ่น มะละกอ เสร็จแล้วหมู่ที่4ต่อไปอันสุดท้าย หมู่ที่5หมู่ที่5เหลืออะไรบ้างเนี่ย เหลือเนย กะทิ น้ำมันพืช 3อย่างนี้เราเรียกว่า หมู่ที่5ไขมัน มีอะไรบ้างนะ เนย กะทิ แล้วก็น้ำมันพืช เสร็จแล้วหน้านี้ ใครยังไม่เสร็จให้เด็กๆกดสต็อปไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำให้เสร็จ จากนั้นเปิดหน้าต่อไปเลยลูก ครูขอเตือนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เวลานักเรียนทำงานเนี่ยให้เด็กๆเขียนชื่อด้วย เพราะว่ามีใบงานที่ส่งมานะคะ ไม่ได้เขียนชื่อประมาณ 2-3 คน ครูให้คะแนนไม่ถูกนะลูก ว่าจะให้ใคร ต่อไปหน้าสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องตัวเรา ให้นักเรียนเติมข้อความลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ฉันคืออาหารหมู่ที่1ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายและช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ได้แก่เนื้อสัตว์นมไข่และถั่วต่างๆทายสิฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อ1หมู่ที่1เนื้อสัตว์ต้องเป็นอะไรลูก โปรอะไรคะ โปรตีนถูกต้องนั่นเองเด็กก็เติมโปรตีนลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่2ฉันคืออาหารหมู่ที่2เป็นแหล่งพลังงานหลักที่ร่างกาย เลือกใช้ได้แก่ข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลทายสิฉันมีชื่อว่าอะไรหมู่ที่2เราเรียกอีกอย่างว่าอะไรลูก คาอะไร คาร์โบไฮเดรตนั่นเอง ต่อไปหมู่ที่3ฉันคืออาหารหมู่ที่3ช่วยในการสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ร่างกายมีความต้านทานโรคได้ดีได้แก่ผักใบเขียวและพืชผักอื่นๆเช่นผักบุ้งตำลึงทายสิฉันมีชื่อว่าอะไร เขาก็บอกมาแล้วใช่ไหมลูกว่ามันเป็นผักดังนั้นก็ต้องตอบวิตามินและเกลือแร่จากผัก นี่ก็เติมไปแล้วลูกวิตามิน และ เกลือแร่ จาก ผัก โอเคข้อ3แล้วข้อ4ข้อ4นะคะ ฉันคืออาหารหมู่ที่4เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้สะดวก ได้แก่ผลไม้ ต่างๆทายซิฉันมีชื่อว่าอะไรเด็กๆก็ต้องตอบ วิตามินและเกลือแร่จากผลไม้นะคะ วิตามิน และ เกลือแร่ จาก ผลไม้ ข้อสุดท้ายแล้วฉันคืออาหารหมู่ที่5เป็นอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ได้แก่น้ำมันพืชเนยทายสิฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อสุดท้ายแล้วหมู่ที่5ก็คือไข ไขมันนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับหน่วยนี้เกี่ยวกับเรื่องตัวเรา แล้วพบกับครูแพรในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ